ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ แปด เดือน เก้า สองห้าหกห้า นะครับ พบกับ jomyuth คนไทยในเวียดนามเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวข่าวทางด้านฝั่งเวียดนามมาฝาก แล้วก็มีข่าวข่าวฟุตบอลหลากหลายลีกมาฝากกันนะครับ อยู่ในช่วงรวมมิตรข่าวบอลนะครับ ครับผมเมื่อวานนี้นะครับผมก็เป็นการแข่งขันนะครับ Nation Cup นะฮะอยู่ในเวียดนามนะฮะเมื่อวานก็เป็นการแข่งขันระหว่างฮองอันยารายนะครับของทีมโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับเมื่อวานพบกับเจ้าบ้านนั่นก็คือไซงอนซิตี้นะครับผมสโมสรฮองอันยารายฮะเมื่อวานนี้ต้องพยายามแย่งชิงนะครับกว่าจะทำสำเร็จนะครับกว่าจะชนะไซงอน เอฟ ซี ไปด้วยห้าประตูต่อสามนะฮะนั่นก็ต้องถึงการยิงจุดโทษเลยทีเดียวนะครับในช่วงแรกนะครับผมในช่วงเก้าสิบนาทีแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไซงอนซิตี้เนี่ย ถือว่าเป็นทีมที่รองบอลมากนะฮะแต่ว่าสู้กับฮองอัญญาลายด้วยพละกำลังที่สูสีกันเลยทีเดียวแทบจะดีกว่าด้วยซ้ำไปจนถึง ลูกแรกนะฮะก็เป็นการยิงของไซงอน เอฟ ซี ก่อนนะฮะหลังจากนั้นนะกว่าที่ฮองอัญญาลายจะ มาตีเสมอได้นะครับก็หลังๆเลยทีเดียวนะฮะกว่าที่จะตีเสมอได้จากบูโน่เฮเนเดสนะครับผมนักเตะตัวสำรองลงมาก็กับตัวยิงด้วยความสามารถที่สุดยอดเหมือนกันนะฮะเข้าไปจนถึง หมดเวลาก็เลยต้องยิงจุดโทษนะครับหลังจากนั้นครับผมสโมสรฮองอัญญาลายนะฮะก็ได้คว้าตั๋วเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกเนชั่นคัพนะฮะของเวียดนามปี สองพันยี่สิบสอง ไปเรียบร้อยนะครับผมโค้ชซิโก้ก็ สะใจกันเลยทีเดียวนะครับผมใน ถ้วยใบนี้นะครับ ครับผมและนอกจากนี้แถมข่าวเรื่องราวนะครับในฮองอัญญาลายอีกสักนิดหนึ่งครับเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับผมตามรายงานของสื่อในท้องที่นะครับ เป็นการ เลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดของภรรยานะครับของโค้ชซิโก้นะฮะทั้งนี้ของเฟืองก็ได้พาภรรยาและก็ลูกน้อยได้ไปร่วมงานของ อาซอเปิลนะครับผมนะฮะก็ เป็นที่ อบอุ่นกันเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวของโค้ชซิโก้และก็ หลายๆท่านนะครับที่ทำงานร่วมกับโค้ชซิโก้นะครับรวมถึงของเฟืองนักเตะนะฮะขวัญใจคนเวียดนามด้วยนะครับก็ไปร่วมยินดีกับ คุณ อัชราภาเสนาเมืองหรือว่าพี่เปิ้ลนะครับที่เป็นภรรยาของโค้ชซิโก้นะครับก็มีความสุขกันนะครับในร้านอาหารไทยนะฮะในจังหวัดเปกูนะฮะในฮองอัญญาลายนั่นเองนะครับอันนี้มาแถมกันเล็กๆน้อยๆฮะสำหรับข่าวความเคลื่อนไหวของโค้ชซิโก้และก็ฮองอัญญาลายนะครับ ครับผมและประเด็นต่อมาเรื่องราวต่อมานะครับโค้ช มาโน่โพกิ้งนะฮะถูกสื่อเวียดนามนะฮะเดอะเดอะเททาวนะครับผมลงข่าวไว้อย่างนี้นะฮะเล่าให้ฟังครับ เขาลงภาพโค้ชมาโน่โพกิ้งแล้วเขาก็เขียนว่าโค้ชมาโน่โพกิ้งพบกับฉากเศร้าและวิตกกังวลสำหรับ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบสอง นะฮะเขาก็โหมลงไม่หยุดสำหรับสื่อเวียดนามนะฮะขั้นตอนการเตรียมทีมชาติไทยสำหรับ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบสอง กำลังประสบปัญหามากมายที่ทำให้โค้ชมาโน่โพกิ้งถอนหายใจ ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจะเป็นช่วงเวลาสำหรับทีมชาติในการโฟกัสและการแข่งขันในช่วงนี้สโมสรจำเป็นต้องปล่อยตัวผู้เล่นสู่ทีมชาติอย่างไรก็ตามโค้ชทีมชาติไทยนายมาโน่โพกิ้งมีประสบปัญหากับการร้องไห้และหัวเราะ ครับผมตรงนี้น่าจะเป็นการที่เขาเขียนเยาะเย้ยประมาณว่าเอ้ยโค้ชมาโน่โพกิ้งเนี่ยจะร้องไห้หรือว่าหัวเราะดีกับการที่จะเรียกตัวนักเตะเข้าสู่แคมป์ทีมชาติอะไรประมาณนี้นะฮะปรากฏว่าในวันฟีฟ่าเดย์นี้ไทยลีกยังคงเล่นอยู่และสหพันธ์ฟุตบอลไทยไม่ได้ทำการปรับเปลี่ยนใดๆเพื่อรองรับช้างศึกดังนั้นนายมาโน่โพกิ้งจึงถูกบังคับให้สร้างสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของทีมไทยกับสโมสรเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นในทางกลับกันเขาแทบจะไม่ได้เตรียมตัวอย่างดีสำหรับ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบสอง ก่อนหน้านี้ซุปเปอร์สตาร์ชนาธิปสรงกระสินธ์รายงานข่าวร้ายถึงมาโน่โพกิ้งด้วยว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะมุ่งเน้นไปที่การเล่นในเจลีกรวมทั้งผ่อนคลายดังนั้นเขาจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันคิงคัพในเดือนกันยายนนี้หรือ F หรือ เอ เอฟ เอฟ คัพในช่วงปลายปีการหายไปของชนาธิปเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับทีมชาติไทยด้วยเหตุผลนี้ช้างศึกจึงควรเตรียมพร้อมที่จะชดเชยให้มากกว่านี้แต่ตอนนี้สิ่งต่างๆดูเหมือนจะไปในทิศทางตรงกันข้ามแน่นอนว่านายมาโน่โพกิ้งไม่พอใจ อันที่จริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สโมสรไทยคัดค้านการตัดสินใจเรียกบุคลากรจากสหพันธ์ฟุตบอลของตัวเองในประเทศนี้ฟุตบอลไทยมีการพัฒนามากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นมืออาชีพมากแต่ยังมีปัญหามากมายเป็นเรื่องปกติที่สโมสรจะขัดแย้งกับผลประโยชน์ของระดับการสรรหา หรือเมื่อเร็วๆนี้สหพันธ์ฟุตบอลไทยยังผูกพันกับเรื่องอื้อฉาวสีส้มอีกเรื่องหนึ่งตัวเลขคือพวกเขาตั้งเป้าหมายที่สูงมากสำหรับ ยู ยี่สิบสาม โดยต้องคว้าตั๋วไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีส อย่างไรก็ตาม เอฟ เอ ที ขาดเงินและไม่สามารถเชิญโค้ชที่ดีสำหรับสำหรับช้างศึกรุ่นเยาวชนได้ดังนั้นสหพันธ์ฟุตบอลไทยจึงต้องพยายามหาโค้ชในประเทศโดยมีต้นทุนที่ต่ำกว่าสำหรับกลุ่มอายุ ยู ยี่สิบสาม หลังจากผ่านวิกฤตมาไม่กี่ปีอันที่จริงฟุตบอลไทยประสบความสำเร็จเพียงเพราะแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพในปี สองพันยี่สิบ เพียงเท่านั้น ในการแข่งขันรายการอื่นๆ ความสำเร็จของพวกเขายังมีขีดความจำกัด และก่อให้เกิดปัญหาภายในมากมาย ครับผมวันนี้สื่อเวียดนามก็ตีข่าวตีลึกๆเลยนะฮะ เจาะประเด็นลึกๆเลยนะฮะ ประมาณว่า สหพันธ์ฟุตบอลไทยอื้อฉาวสีส้มก็คือว่าตัวเลขเงินเนี่ยมันหมดไปแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ไม่มีตังไปจ้างโค้ช ต่างชาติแล้วต้องมาเอาโค้ชทีมโค้ชคนไทยมา ดูแลยูยี่สิบสามอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไม่ได้แชมป์ไม่ได้อะไรแล้วนอกจาก เอ เอฟ เอฟ คัพที่ผ่านมานะฮะ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาได้แชมป์นอกนั้นก็ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยอะไรประมาณนี้ครับ เขาก็เจาะประเด็นทีมชาติไทยลึกๆเลยนะฮะ วันนี้ก็หามาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนครับ ยอดหญ้าวีลีค by jomyuth คนไทยในเวียดนาม สวัสดีครับ